ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการตำแหน่งครูกศนตำบล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองป่าก่อ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่ สิบ บ้านใหม่พัฒนาใต้ ตำบลหนองป่าก่อ อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ครอบคลุม สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีบุคลากร สอง คนได้แก่ ครูอาสาสมัครพื้นที่ปกติ หนึ่ง คน มีครูกศนตำบล หนึ่ง คน คือ นายนิสิต ชัยเมือง มีเฟซบุ๊กกศนตำบล มีคณะกรรมการกศนตำบล และมีการรายงานข้อมูลสาธารณูปโภค จำนวนผู้รับบริการผ่านระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบล ศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองป่าก่อ ได้มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลที่เกี่ยวข้องมาจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบล โดยมีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบท สภาพปัญหาและความต้องการจำเป็นความสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นำแผนสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด และมีการประเมินสรุป และรายงานผลและจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างครบถ้วน ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองป่าก่อ มีนักศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ดสิบห้า คน ซึ่งมีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบเกินกว่าเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนดไว้ สี่สิบ คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคลให้กับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน นักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นักศึกษาสกรตำบลหนองป่าก่อ มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกหก คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ เกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดสี่ห้า ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองป่าก่อ ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการการศึกษาต่อเนื่อง สี่ ด้าน ได้แก่การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพมี เจ็ด กลุ่ม คือ กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการหลักสูตรผลิตภัณฑ์จักสานจากกก โครงการอาชีพผลิตภัณฑ์ผ้าทอพื้นเมือง กิจกรรมกลุ่มสนใจ โครงการอาชีพกระถางจากยางรถยนต์ โครงการทำตุง สิบสอง ราศี โครงการเพาะเห็ดในขอนไม้ โครงการแปรรูปเนื้อหมู การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก โครงการอบรมให้ความรู้ในการเฝ้าระวังการป้องกันโรคไข้มาลาเรีย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการบริหารจัดการขยะในชุมชน โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ การเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานตามเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการ ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายมีการนำความรู้ไปใช้และมีผลการดำเนินงานครบทุกกิจกรรม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองป่าก่อได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยดังนี้ โครงการอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน โครงการบ้านหนังสือชุมชน โครงการบ้านหนังสือชาวตลาด โดยมีจำนวนผู้เข้ารับบริการทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบเจ็ด คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน มีการจัดกิจกรรมครบทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมจัดอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุอำเภอดอยหลวง เป็นวิทยากรโครงการการใช้ชีวิตให้ปลอดภัยห่วงใยผู้สูงอายุในการจัดกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ ร่วมส่งเสริมโครงการหมู่บ้านยั่งยืนบ้านวังเขียว เข้าร่วมวันสำคัญต่างๆ ร่วมโครงการบูรณาการร่วมมือทุกภาคส่วนกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการทบทวนภารกิจเครือข่ายเลือกตั้ง ร่วมหล่อเทียนเข้าพรรษา กิจกรรมถวายเทียนเข้าพรรษา ร่วมสรุปผลการดำเนินงานการเลือกตั้ง เป็นวิทยากรตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพของประชาชน สำนักงานพัฒนาชุมชน ร่วมประชุมประชาคมบ้านวังเขียว ร่วมประชุมคณะกรรมการโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลหนองป่าก่อ ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองป่าก่อ ได้ดำเนินจัดกิจกรรมต่างๆดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุ กิจกรรมศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบล งานบุคลากร การศึกษาต่อเนื่อง งานพัฒนาผู้เรียน งานกิจกรรมพิเศษ และงานเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice จากการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพของศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองป่าก่ออย่างต่อเนื่อง กลุ่มจักสานผลิตภัณฑ์จากกกได้เกิดความสำเร็จขึ้นในกลุ่ม คือได้มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย สามารถนำผลิตภัณฑ์ออกจำหน่ายและเป็นที่รู้จักของชุมชน กลุ่มมีทักษะการเรียนรู้ ทักษะการคิด การแก้ปัญหา การทำงานเป็นทีม ซึ่งมีการเผยแพร่ผลิตภัณฑ์นี้ลงในสื่อออนไลน์ อาทิ โอ โอ ซี ซี ตำบลหนองปาก่อ เฟซบุ๊กกศนตำบลหนองปาก่อ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน ที่เน้นส่งเสริมความรู้ สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองปาก่อ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวีดีทัศน์การนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก